สวัสดีท่านมิก สำหรับที่นี้อาจารย์กติภามา ชม พระสมเด็จ หรือว่าเป็นองค์คู่อีกองค์หนึ่ง สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่พระประธาน ถือว่าสมบูรณ์ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ บ่แม่น แตกบนบินนี่เพื่อน ถ้าภาษาเซียนจะเรียกเอ่อเอื้อน หนอนด้น หนอนด้น เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านหลัง จะให้เบิ่ง นี่นี่ นี่ เพื่อนๆเนาะที่ว่า แตกบ่แม่นเด้เพื่อนๆนี่ นี่ จะเป็นห้อยหนอนคล้ายๆหนอน หนอนดุดหนอนต้นไหม นี่ เออนี่ก็ห้อยหนอนด้นคือกันนี่ นี่ นี่ก็เป็นห้อยหนอนด้น ความสวยงามนี่เพื่อนๆเนื้อหาสาระเพิ่นจะ สวยงามนี่ มวลสารจะเห็นชัดเจนมีแทบทุกสีนะเพื่อน นี่สีแดง พระซุ้มกอ เข้าใกล้ก็แล้วพอเห็นอย่ามองหน่อย ความสวยงาม จะมีเส้นผ้าที่พร้อม เส้นคมชัดเด่นเพื่อนเส้น ผ้าที่เพิ่น อาจารย์ได้ว่า จะซ่อมเพิ่น นี่จะซ่อมเพิ่นนี่ เจ้าขี้เพิงอาจารย์เจ้าขี้เพิงมา มาซ่อมเพิ่น เดี๋ยวจังสิขยายให้ เพื่อนๆเอาชม ขี้เพิงเพื่อนๆ ขี้เพิง ใส่บายเพิ่นเนาะ อาจารย์ว่าสิซ่อมบ่นี่นี่ ซ่อมบ่ายเพิ่น เดี๋ยวสิออกมาในรูปแบบใดก็ เพื่อนเราเบิ่งไปพร้อมกัน แปะให้เพิ่นจักหน่อยเพื่อนๆ เพราะว่า มีรอย ดุดรอยโดน กำลังสิคลายคลึงแล้วเพื่อนๆเออ สิคลายคลึง คือคันเราใช้ขี้ผึ้ง ซ่อมนี่ บินซ่อมหยัง จะบ่เสียหายเพื่อนๆ อืม นี่คือบ่ได้แตกได้หักดอกเพื่อนๆเป็น เอ่อรอยหนอนด้นเป็นมาจากองค์เก่าเพิ่น นิดหน่อย อืม อาจารย์ก็เลยมา เอาขี้เผิ้งนี่มาเป็น ตัวเสริมหน่อยหนึ่งให้เพิ่น ถึงพาเพื่อนๆเราชมไปพร้อมนะ อันนี้จะออกเป็นเนื้อตุ๊บตับเด้อเพื่อนๆ องค์บ่หนาดอกองค์บางๆความบางขององค์พระ เดี๋ยวบัดสุดท้ายอาจารย์จะ พาลงกล้องให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ แต่งขี้เผิ้งให้เพิ่นจักหน่อยหนึ่ง คือแต่งให้ สีขี้เผิ้งจะจะสีเดียวกันแหละเพื่อนๆกับ เอ่อองค์พระ จะดูเริ่มดู ดูดีขึ้นแล้วเพื่อนๆเออ มันจะดูล่ำใหญ่เนาะ ถ้าพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ ถือว่าใกล้เคียงแล้วเพื่อนๆในการซ่อมแซม พระบ่ได้เป็นหยังดอกเพื่อนๆคือเพิ่นสมบูรณ์ดีอยู่ มาแบบ นั่น อืม แต่งแขนให้เพิ่น ถือว่าสมบูรณ์ เดี๋ยวอาจารย์จะพาลงกล่องเบิ่งจักหน่อย ความนึกหนุ่มเพื่อนๆขององค์พระ อาจารย์จะขยาย แต่งขี้เผิ้งให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง พอ เพิ่นบ่ ดูบ่ สวยนิดนึงก็เลยแต่ง นี่จะเป็นเนื้อ จริงๆนะเพื่อนๆเนื้อทุบตับ สีแหล่ก็มีเพื่อนมีหมดทุกสีนะ อาจารย์พาซองคักเลยจึงแกล้งเลยมัน ขยายเลย กรีดเพิ่น หูจะมีข้างขวาข้างซ้ายติดหน่อยๆมืออาจสิสั่นแหน่ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เพื่อน ทางด้านข้าง บ่หนาเด้เพื่อน หนาบ่เสมอกัน นี่คือด้านหลัง นี่คือบ่แม่นรอยแตก รอยมันด้น หลุดด้น หนอนด้นเขาเอิ้น นี่มันด้นมาฮอดข้างนี้ ด้น นี่ ขี้ผึ้งก็นี่ <coughs> สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากเพื่อนๆเนาะ กดกระดิ่งไว้ เวลาอาจารย์ลงเทปมันจะ แจ้งเตือน สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ